ไหนดูซิมีชิ้นส่วนไหมเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยท่านผู้ชม นี่นะครับผมเอาแล้วครับเพื่อนๆอยู่กับผมเลยก็คือวันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมา รีวิวเซิร์ฟวีของผมเองนะครับ <laughs> ทนไม่ไหวจนต้องซัดเซิร์ฟวีมานะฮะ ก็แบบว่าโอ้คนมันเยอะเกินนะเข้าไปก็โดนไม่โดนไม่โดนตีนก็โดนแบบกระทืบอะ ผมก็เลยจะมาลองซื้อแล้วก็ลองทำอะไรหลายๆอย่างในนี้ดูนะครับผมไป เราแปลงร่างเป็นเจ็ตไรไปก่อนเลย แล้วเราก็ไปนี่นะครับผม ลองไปดูสิ ว่าไอ้คอออเมติกที่เขาหายากนักหายากหนาเนี่ยมันจะเกิดเลยไหม นี่ไง <laughs> นี่ไงท่านผู้ชมเนี่ย มันเกิดอ่ะเฮ้ยดูครับถ้าท่านผู้ชมอยากได้แบบ Ultimatrix แบบไปไว้ก็ซื้อเซิร์ฟวีนะครับผมนี่ มาเป็นมาเป็นลำเลยเนี่ย <laughs> นะครับถ้าใครที่แบบไม่เห็นเอ้ยมันมันมีจริงหรือเปล่าตอนแรกผมก็ไม่เชื่อว่ามันอยู่ตรงนี้จริงเปล่ามันมันไม่มีเลย แต่ผมเจอมานะครับนี่ก็มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคอนะ โอเคสิ่งที่ผมอยากรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ นะครับ ไป เราไปดูซิว่าผมจะได้ Alien X เลยไหมนะ เราไปดูดาวนี้กันดีกว่าครับ ดาวอะไรนะโป๊กเกอร์พามอะไรนะอะไรพามพามสักอย่างอะไรพัมพามอ่ะ พัมพัมพามอ่ะ นะครับแค่ซื้อเซิร์ฟวี การันตี Ultimatrix นะครับแต่การันตีไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจ ไอ้เวลาตรงนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ผมก็ ไม่ทราบได้นะครับ ท่านผู้ชม มันเหมือนจะเป็นเวลาแต่มันแต่เวลามันเดินเร็วมากเลยนะ แบบโอ้โหเดินเร็วไปไหนอะพี่ ตอบไหมไม่ไม่เกิดหรอ โหมัน โหถ้าเซิร์ฟวีผมไม่เกิดก็เจ๊งกระบงเลยปะเนี่ย คือถ้ามันไม่เกิดนี่คือไม่เกิดเลยปะไม่แน่ใจอ่ะมันมันมีเวลา drop หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ โอ้แต่เอา Ultimatrix นี่ได้แน่นอนนะครับ อ่านี่มี สามารถฟาร์มได้เลยผมไม่เอาละ เข็ดเข็ด หลอนแล้วครับหลอน เดี๋ยวจะไอ้นี่ เดี๋ยวจะ หลอนมากกว่าเดิม โอเคเซิร์ฟวีเอ้ยเออไอ้นี่ไง ไอเห็นมีคนบอกผมว่า Alien X สามารถทำแบบเก่าได้ อืมผมก็ไม่แน่ใจว่า ชิ้นส่วนมันจะมีไหมในนี้ ถ้าทำแบบเก่าได้เนี่ย คือเจ๋งมากเลยนะ คือผมทำเลยแน่นอน เราไปดูซิว่ามันทำแบบเก่าได้ไหม ลงไปปุ๊บด้านล่างนี่ครับไปตรงนี้นะ ปึ๊บอ่าเข้ามาแล้ว ตรงไหนอยู่ตรงไหน อยู่นี่อยู่นี่ อยู่ในปราสาทนี้นะครับ ปึ๊บกดทีปึ๊บ ไหนดูซิมีชิ้นส่วนไหมเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยท่านผู้ชม นี่นะครับผมเฮ้ย มีนะครับท่านผู้ชมนี่นี่ เอาละเอาละเอาละ ท่านผู้ชมเอ๋ย มีนะครับผมรีวิวเซิร์ฟเซิร์ฟวีเจอนี่นะครับ ยังสามารถเก็บได้อยู่นะท่านผู้ชม โอเคแหละงามไส้แหละงานเนี้ย <laughs> สมราคาจริงๆ โอเคครับไว้ผมจะมาสอนหา ชิ้นส่วน Alien X แบบเก่ากันไว้เจอกันนะครับคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สั้นๆมารีวิวเซิร์ฟวีนะครับแต่บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มไปไปเจอกันคลิปต่อไป